เอาแล้วครับ เดี๋ยวจะอัดอินทรีครับ วันนี้วันที่ 8นะครับ 8 กุมภา กำลังอัดอินทรีครับ น่าจะเป็นอินทรีตัวแรกนะครับสำหรับ คลิปหลังทำเรือเสร็จนะครับ ออกรอบที่ 4ครับ ไม่ยอมเข้านะครับ 4 รอบแล้วครับ น่าจะตัวใหญ่ใช้ได้ครับ น่าจะมีไซส์นะครับ น่าจะมีไซส์นะครับ ออก 4 รอบ 5 รอบครับ แพ้ท้องแล้วครับ ทุกครั้งที่อินทรีกินเบ็ดก็อาการประมาณนี้ครับ เหมือนหมอปลา น้ำหูน้ำตาไหลนะครับอ้วกพุ่งเลย มาครับ มาครับ มา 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 อย่าดื้อครับ อย่าดื้อ ขึ้นมาได้แล้ว ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ ปลาขึ้นแล้ว ขึ้นบนผิวน้ำแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ ยอมแล้วครับ มันยอมแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ แต่ยังไม่โผล่ครับ มาแล้วครับ ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ ใหญ่ครับ ยาวครับ ยาวครับ เห็นไกลๆ นะครับ ยาวๆ ครับ ยาวใช้ได้ครับ โอ้โห ติดพุงครับ ติดข้างท้ายครับ ติดท้ายนะครับ มาถึงเรือตายแล้วนะครับ มันติดท้ายมานะครับ ตายนะครับ ตายพอดีครับ